ประเภทรางวัลปกิณกะ สาขารางวัล นักร้องลูกทุ่งยอดเยี่ยม ระยะเวลากว่า สิบหก ปีที่อยู่คู่วงการเพลงลูกทุ่ง นักร้องหญิงอย่างตั๊กแตนชลดา ได้สร้างสรรค์ผลงานเพลงมาแล้วไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย เพลง กว่า สามสิบ อัลบั้ม มีบทเพลงฮิตมากมายที่ครองใจแฟนทั่วทุกภูมิภาค ด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้ตั๊กแตนชลดาเป็นนักร้องลูกทุ่งหญิงที่เข้าไปนั่งในดวงใจของแฟนเพลงทั่วประเทศมาอย่างต่อเนื่อง
ขอแสดงความยินดีกับคุณตั๊กแตนชลดาครับ
โอ้โห ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ยินดีด้วยค่ะ ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเป็นวันเกิดของตั๊กแตนด้วยนะคะ
ถูกค่ะ
จริงนะคะ แล้ววันนี้สวยมากจริงๆนะคะ
ฟังจากเสียงร้องไปเมื่อสักครู่นี้ก็ยืนยันได้ว่านะคะ
อ๋อ ค่ะ
โอ้โห
สุดยอดจริงๆนะคะ แล้วก็อยู่ในวงการลูกทุ่งมา สิบหก ปีเนี่ยถือว่าไม่ธรรมดามากนะคะ ที่สำคัญวันเกิดด้วยนะคะ
ค่ะ
ขอเสียงตบมือให้เธออีกครั้งหนึ่งค่ะ ยินดีด้วยจริงๆค่ะ
ค่ะ ยินดีด้วยนะคะ
เรียนเชิญตั๊กแตนเก่าอะไรสักสักเล็กน้อยค่ะ
ค่ะ
นี่แฟนคลับแน่น
โอ้โห
ขอบคุณนะคะสำหรับรางวัลนี้ที่มอบให้กับตั๊กแตนชลดานะคะ โดยเฉพาะแฟนเพลงของตั๊กแตนนะคะ ทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ให้กำลังใจแตนมาตลอด จนทำให้แตนมีโอกาสได้ สานฝันตลอดระยะเวลา สิบเจ็ด ปีนะคะที่ผ่านมาแล้วก็ แตนสัญญาว่าแตนจะร้องเพลงด้วยหัวใจแบบนี้ตลอดไปเพื่อให้ทุกคนได้มีความสุขกับเสียงเพลงของตั๊กแตนนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณนะคะผู้อยู่เบื้องหลังของตั๊กแตนทุกคนนะคะ ตลอดจนมายา Entertainment Award สองพันยี่สิบสอง นะคะ วันนี้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณเช่นเดียวกันนะคะ